นี้สมบูรณ์ไม่มีบาดแผลนะครับ รอยที่โดนกัดที่ว่าบวมๆก็ เอ่อ ก็เริ่มเป็นปกติแล้วนะครับ ถ้าไม่ออกกัดวันหนึ่งก็ ไม่กัดอีกสักสองสามวันก็ไม่เป็นไรครับ แสดงว่าสมบูรณ์ก็ขี้เกียจกัดกับคนอื่นเหมือนกันนะครับ ก็เลยนอนอยู่เฉยๆดีกว่า ดีกว่าไปกัดคนอื่นใช่ไหมสมบูรณ์ ฮะ อืม ครับ นี่ก็แห้งๆนะครับ ถ้าไม่กัดกันครับ ถ้าหยุดพัก <laughs> แต่สมบูรณ์ก็น่าจะแบบโอ๊ยไม่ไปกัดดีกว่าประมาณนั้นครับ แอบก็ได้ครับ ในบ้านที่แอบเยอะแยะ หืม อืม กินอร่อยไหม น่าจะอร่อยนะครับ น้องๆสำรวจอีกแล้วน้องๆ <laughs> โอ้ไม่พอใจอาหารแน่เลยครับ เป็นอาหารเม็ด เนอะ <laughs> กินเถอะครับ อันนี้ทำไมมาลงมาเล่นคนเดียวเนี่ยฮะ เฮ้ย อะไรอยู่ในนั้น หัวไอ <laughs> ไป ขึ้นไปข้างบนดีกว่าเรา อันตราย ขึ้นแล้วนะ ดึงดึงดึงโอ้โห เหมือนเคี้ยวยาก อันนี้ผสมน้ำให้ด้วยนะครับ <laughs> ลองดู อืม กินได้ครับ กินได้ กินได้ กินไปก่อน <laughs> กินเสร็จแล้วครับ มาเล่นกับพี่บุญหลายนะครับ หืม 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 กำลังชงนมครับ <laughs> ตึงดึง เห็นร้องเมี้ยวเมี้ยว ก็เลยเอานมให้กินเลยนะครับ <laughs> ตัว กินอาหารเม็ดรอก่อน เฮ้ย ตัวนี้กินนมไหม กินหน่อยครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย กินยังไงให้หลุดปากหมดเลย
นี่ตัวนี้ยังไม่ได้กิน
ตัวนี้
อ่า กินง่ายดีตัวนี้ อีกตัวว่าต่อคิวแล้ว ตัวจะกินไหมเนี่ย
อ่ะตัวนั้นโดดลงไปแล้ว
ตัวนี้ด้วยเนี่ย ลองกินเนี่ยนะครับเนี่ย
ก็ไม่กิน
ไม่กินนะครับแสดงว่ากินอิ่ม แสดงว่ากินอิ่มแล้ว
อ่ะเก็บไว้กินตอนเที่ยง
อืม กิน กินเสร็จก็เล่นตามสบายเลยนะ
แป๊บเดียวก็ย่อยแล้ว
<laughs> อ่าตัวนี้ไม่กินมากิน อาหารเม็ดแทนนะครับ
พี่สมหวัง
<laughs> เมื่อกี้นมเหลือจากน้องๆนะครับ
พี่สมหวังอร่อยมาก
อ้าว สมหวังเอ่อ
มีโชคลองกินดิ
มีโชคด้วยอ่า
อ่ะ กินไหม อืมกินไม่เป็น
มีโชค
เลีย เลียเหมือนพี่สมหวังดิ
ไอ้ไม่ไม่จับเลยอ่ะพี่สมหวังกินต่อไหม
อ้าย เลียไม่เป็น
พี่พี่นี่ด้วยพี่ส้มหล่นด้วยไหม
เออนี่อ่ะพี่ส้มหล่นส้มหล่น
โอ้สมหวังว่ากินกินชิวๆเอ้
อ่ะ เอ๊ะ
ย
ทำไม อ่ะกินไหม
เอ้ย
เออ
เลียเลียเลีย
ลองดิ ลองดิ
ต้องเอาใส่ถ้วยไหม อืม
เดี๋ยวชงให้
อ่านี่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 
นี่นี่นี่ดูพี่สมหวังกินนี่
<laughs> ไม่เป็นเล
เห็นไหมนี่
ย
อืม
อันนี้ลูกแมวกี่ขวบแล้วครับ <laughs> เจอครบปีแล้ว อืม
สมหวังบอกว่ามัน
แต่
นมน้องเหลือครับ
แต่แต่มีโชคก็เลียนะ
กระเด็นไปทั่วพี่สมหวัง
โอ้ฟินมากเลยครับ ฟินกับการกินมากเลยสมหวัง
เด็กกี่ขวบครับเนี่ย
<laughs>
อ๋อยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มอ่ะเอาหมดเลยครับ
เออดูหน้าตา <laughs> ลืมตาไม่ได้เลยฟิน
<laughs> อิ่มแล้วนะครับอ๋อโอ้สะบัดนมสะบัดนม
กินอีก
พี่สมหวังกินเหลือ
อืม
อ่ะมีโชคอ่า
กินดิกินก่อนแล้วแม่ชงให้
ลองนะ กินนมน้องๆ <laughs> มีโชคกินนะครับ
กินไหมอ่ะ มีโชค
โชคกินนมเออ
แสดงว่าอร่อยใช่ไหม
กินอะไรกันครับ <laughs> มัน
นั่นมันเด็กกี่ขวบกัน
มันกินคุ้นๆนมผมหรือเปล่า แก๊งแมวเหมียวนะครับเล่นกันเอง <laughs> หนีน้องมานะครับ มาอยู่ตรงถังน้ำหมักนี่เอง อันนี้ก็ใครเนี่ยเอ่อมีโชคนะครับ เอาไปแอบอยู่ตรง ท้องรถนะครับใต้ท้องรถนะครับคอยดูพวกแก๊งชิวๆผ่านครับ เอา ส้มหล่นบอกว่าวิ่งตามน้องมาหน้าบ้าน อยู่ไหนล่ะ ฮะ มีตัวหนึ่งวิ่งออกมาหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง เราต้องจับ สว่างเห็นน้องอีกตัวหนึ่งไหม เฮ้ย เห็นแล้วครับ นี่ไง กัดกันกับเอาไว้นี่เอง เอาไว้ตบเลยเอาไว้ บอกแล้ว <laughs> คนอื่น คนอื่นเขารักเด็กนะครับ เอาไว้เข้าใกล้ไม่ได้นะ สองตัว เจอของแท้เลย ออกไปไปละ <laughs> ยังไง ยังไง จะได้ไม่ออกมาไกลอีกครับ อ๋ออ๋อ ขนาดสมัยเอาไปยังไรครับ อึ๊บ อ้าย อึ๊บ อ้าย ครบสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จบกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แมวพักใน เต็นท์นี้ก่อนนะครับ